เริ่มแล้วนะครับสำหรับมาตรการ Easy E-Receipt ครับที่จะช่วยลดหย่อนภาษีจำนวน ห้าหมื่น บาท ถ้าหากว่าไปช้อปปิ้งนะครับก็อย่าลืมขอใบกำกับภาษีมาด้วยนะครับพอตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ สิบห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับก็จะเป็นช่วงระยะเวลาของมาตรการ Easy E-Receipt ครับซึ่งก็จะมีหลักเกณฑ์และเงื่อนไขตามนี้เลยครับข้อแรกครับกรณีที่ซื้อสินค้าหรือว่ารับบริการจากผู้ประกอบการที่มีการจดทะเบียนภาษีมูลค่าเพิ่มก็จะต้องมีใบกำกับภาษีแบบเต็มรูปนะครับซึ่งต้องเป็นรูปแบบอิเล็กทรอนิกส์หรือว่า e-Tax Invoice ด้วยนะครับพร้อมกับต้องระบุเลขประจำตัวผู้เสียภาษีอากรของผู้ที่ซื้อสินค้าหรือว่าผู้ที่รับบริการด้วยครับข้อสองครับในกรณีที่ซื้อสินค้าหรือว่ารับบริการจากผู้ที่ไม่ได้เป็นผู้ประกอบการจดทะเบียนภาษีมูลค่าเพิ่มนะครับก็จะต้องมีใบเสร็จรับเงินในรูปแบบอิเล็กทรอนิกส์หรือว่า e-receipt นั่นเองครับซึ่งต้องระบุชื่อนามสกุลและเลขประจำตัวผู้เสียภาษีอากรของผู้ที่ซื้อสินค้าหรือว่าบริการนั้นๆด้วยนะครับโดยค่าซื้อสินค้าและบริการตามข้อที่หนึ่งและข้อที่สองนี้นะครับเมื่อรวมกันแล้วเนี่ยก็สามารถนำไปหักลดหย่อนภาษีได้ตามจำนวนที่จ่ายจริงเลยครับแต่ต้องไม่เกิน ห้าหมื่น บาทครับโดยให้ผู้ซื้อสินค้านะครับสังเกตร้านค้าที่มีสัญลักษณ์ Easy E-Receipt ควบคู่ไปกับ e-Tax Invoice and e-Receipt นะครับซึ่งผู้เสียภาษีและร้านค้าก็สามารถที่จะศึกษารายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท อาร์ ดี ดอท จี โอ ดอท ที เอช ครับหรือศูนย์สารนิเทศสรรพากรโทร หนึ่งหนึ่งหกหนึ่ง ครับ